สวัสดีครับ สวัสดีทักทายกันด้วยนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมฝากกันนิดนึงครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดอะไรก็ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนได้เห็นนะ เวลาผมเล่นผมเล่นยังไงนะครับ ตอนนี้ ก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับอ่าสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการทุกคนนะครับ ไปไหนมาไหนช่วงนี้ระวังกันนิดนึงครับ ใส่แมสเพื่อเดินทางปลอดภัยนะครับ อยู่ห่างไกลจากกลุ่มคนเยอะๆ เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดนะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ วันนี้ ไม่มีใครทำอะไรเราได้นะครับ ยกเว้นว่าเราทำตัวเราเอง โอเคครับ เหมือนกันครับ อันนี้ บาคาร่าครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าห้องที่สามก่อนแล้วกัน อ่าเขาบอกว่าบาคาร่าเหมือนกันครับ ถ้าเราเล่นแล้วเรารู้จักพอ ยังไงคุณก็ไม่มีทางหมดแน่นอนครับ เล่นแล้วรู้จักว่าเฮ้ยเราต้องได้เท่าไหร่เลิกเท่าไหร่ อันนี้ฝากกันไว้ให้คิดนะครับ คิดได้ก็จะเห็นได้ว่ามันมีรายได้ง่ายๆครับ มา เกมแรกครับ ผมจะไม่เดินทบนะ ผมจะเดินลุยเลยนะครับ ก็ไม้ละพันไปแล้วกัน อืม น้ำเงินน่าสนใจนะครับ อลองแหย่พันหนึ่งก่อนนะครับ จริงอยากไปมากกว่านี้นะ แต่ว่าลองแหย่ดูก่อนครับ แพทเทิร์นมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีโอกาสเปลี่ยน มันมีโอกาสเปลี่ยนได้หมดนะครับ จังหวะเรา อย่าไปมั่นใจกับมันเกินไปแล้วกัน ถ้าอันไหนเรารู้สึกว่า ตามสัญชาตญาณนะครับ รู้สึกว่ามันไม่น่าเล่นแล้วก็ปล่อยผ่านนะ โอเค น้ำเงินมานะครับ เมื่อเมื่อกี้นี้ ก็ถ้าจะวิ่งน้ำเงินยังได้อีกเกมหนึ่งนะครับ ตัดแดงขึ้นแดงสอง แดงจะขึ้นเป็นสามเกมนะครับ อืม อืม กดแดงขึ้น กดน้ำเงิน โอเค น้ำเงินดูดีกว่าครับ กดเลยแล้วกัน จัดไปนะครับ เราเล่นนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นแล้วกลัวไม่ได้ตังค์นะ ก็เว็บที่ผมเล่นนะครับ ใต้ล่างนี้ขึ้นให้แล้วนะครับ เว็บมั่นคงปลอดภัยการันตีการเงินนะครับ ระบบฝากถอนอัตโนมัติ ตอนนี้เปิดมาหน้าเก้าป๊อกเก้าเรียบร้อยฮะ แม่งท้ายเกมอีเวน อ่ะ ก็ระบบฝากถอนอัตโนมัตินะครับสำหรับใครที่เล่นแล้วกลัวไม่ได้ตังค์อันนี้เล่นผ่านกับเว็บโดยตรง คุณทักเข้าไป เป็นเว็บนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นผ่านเอเจนต์นะ ฝากอาจจะมีต้องยื่นสลิปยืนยันนะครับ แต่ว่าระบบถอนถอนผ่านหน้าเว็บเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้ผ่านเอเจนต์นะครับ อ่ะ ลุยต่อครับ มาแพทเทิร์นเดิมเลยนะ โอ้ จัดเลยครับ แบบนี้ไม่รอฮะ มั่นใจครับ นี่เห็นไหม มันแพทเทิร์นเดิมเลย สอง แล้วก็สาม แล้วมีท้ายเกมมาตัดน่ะ ต้องมาแล้วอย่างนี้ อย่ารอไอ้สอง อื้อหือ มา มา ไม่เอาหกพอ สวยเจ็ดครับ เจ็ดแต้ม ยืนอย่างนี้เรียบร้อย กินหมูครับ มา ตามแพทเทิร์นนะครับ เฮ้ย เราเล่นเรา ตั้งเป้านะครับ ผมไม่ใช่มาแล้วเล่นแล้วเห็นแบบนี้ยังใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ตั้งไว้เหมือนเดิมนะหนึ่งหมื่นนะครับ วันนี้อาจจะใช้เวลาไม่มากนะ เพราะมันเข้าทุกเปิดเลย โอเค เจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ขาดอีก สามพัน ซึ่งเกมนี้น่าไปทางแดงนะครับ แพทเทิร์นซ้ายวิ่งแดง แพทเทิร์นหลักก็วิ่งแดงครับ ขาดอีก สามพัน ผมจะกดไปก่อน สองพัน นะ ตอนนี้ มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเราลองวิ่งไปก่อน มันมีโอกาสต่อมังกรเพิ่ม เราเปิดเจ็ดเขาหกครับ เรียบร้อย แบบนี้กินอีกแล้ว อืม อ้าว มือขึ้นนะครับ มือขึ้น แต่ว่าเราตั้งเป้าไว้เราก็ต้องพอนะครับ ผมเล่นผมไม่เอาเยอะขนาดที่ว่าจะต้องไป ห้าหมื่นหกหมื่น ครับ ผมเล่นแบบนี้วันหนึ่งสักห้ารอบหกรอบผมก็ได้เท่าไหร่แล้ว นับเอา เจ็ดพัน ห้ารอบเท่าไหร่ เออ เราไม่ได้โลภนะครับ เราเล่นกันแบบมีสติและเอาสตังค์นะครับ ฝากกันให้คิดนะ หลายๆคนนี่ชอบคิดไม่ได้ครับ คิดว่าจะต้องเล่นแล้วจะต้องแบบ เฮ้ย เห็นก็ใน YouTube เขาดูแล้วเขาทำแบบนั้นแบบนี้ เออ ถ้าคิด คิดว่าทำได้ก็ลองไปทำดูนะครับ เราแค่เล่นแบบไหนให้มันได้ตังค์จริงๆ ที่นี่เขาเปิดเก้านะ เราเปิดหกเรา แพทเทิร์นมันมาวิ่งปิงปองนะครับ แต่ว่าเกมหน้านะ แพทเทิร์นด้านซ้ายวิ่งน้ำเงินหมดเลย ซึ่งอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะวิ่งเป็นมังกรต่อ หรืออาจจะเป็นปิงปองเลยก็ได้ เกมนี้ผมจะยังไม่เล่นนะครับ ผมจะรอเล่นน้ำเงินเกมหน้าแล้วกัน ถ้าเกมนี้วิ่งปิงปองน้ำเงินเกมหน้ายิ่งมีโอกาสสูง หรือถ้าขึ้นเป็นมังกรจริงก็เกมหน้าก็ยังมังกรน้ำเงินโอกาสสูงอยู่ดี ดูแพทเทิร์นผมอ่านถึงเกมหน้านะครับเนี่ยน้ำเงินมาใช่ถ้าเกมนี้เป็นแดงตัดก็ยังเกมหน้าก็ยังน้ำเงินน่าเล่นกว่า ก็ยังเข้าแพทเทิร์นหลักก็คือวิ่งปิงปองด้วย แพทเทิร์นซ้ายก็เข้าปิงปองด้วย อ่าไม่เข้าปิงปองเข้าน้ำเงินด้วย อ่า นะ น้ำเงินมาเห็นไหมแล้วเกมหน้าเราก็เล่นน้ำเงินต่อ นี่ฮะ เล่นทุกอย่างง่ายๆครับ easy มองทุกอย่างให้มันง่ายครับ อย่าเล่นให้มันยาก จัดฮะ ขาดอยู่ สองพันหนึ่ง ครับ บวกเปิดนี้ เลิกเลยฮะ ลุกได้เลยครับ พูดตรงว่านั่งนี่ตูดยังไม่เปียกเลยนะ เปิดนี้บวกนะครับ นั่งตูดยังไม่เปียกเลยกำไรมาแล้ว เอ่อ วันนี้ก็ชิวๆไปนะครับ สบายๆ ช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ห้าโมงกว่า ห้าโมงสิบห้านาทีครับ ตามเวลาบ้านเรา เวลาบ้านเขาน่ะ หกโมงสิบห้า เห็นไหม สิบแปดจุดหนึ่งห้า เออ เขาคู่สิบครับเราเปิดห้าแต้มฮะ แล้วมึงก็ลดแต้มกูทำไมล่ะเออมึงลดแต้มมึงต้องแต้มไม่เพิ่มอย่างนี้ค่อยน่ารักหน่อยครับตามเป้าแล้ว โอเควันนี้ถือว่ามาไวนะครับนั่งตูดไม่เปียกจริงๆไม่เกิน ไม่ถึงสิบนาทีเลยตอนนี้โดยประมาณนะครับประมาณ เจ็ดแปด นาทีด้วยซ้ำ ก็ บวกแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น บาทรอเงินคืนเห็นไหม หนึ่งหมื่น บาทมาแล้วณตอนนี้ครับเราออกเลยเราเล่นทุกอย่างผมบอกแล้วว่าเราตั้งเป้านะครับ เราตั้งเป้าไว้แล้วได้แล้วต้องพอเรารู้จักพอให้เป็นนะครับไม่มีใครทำร้ายเราได้ครับมีแต่เราทำร้ายตัวเราเองนะครับ ผมจะบอกเลยว่าไอ้เรื่องที่บอกว่าเฮ้ยเวลาเราเล่นกันไปเล่นกันมาเนี่ยเขาปล่อยให้เรากินก่อนมันไม่มีหรอกครับ เออถ้าจะพูดอย่างนั้นเขาไม่มีใครอยากเสียตังค์หรอกครับมันใครอยากอยากวัดใจว่าเฮ้ยมึงกินไปแล้วจะจะไม่เล่นต่อเข้าใจใช่ไหมมันไม่มีใครหรอกมันไม่มีจริงมันอยู่ที่ตัวเราเองครับเราหยุดตอนไหน อันนี้แล้วก็เราเวลาเราเล่นเนี่ยเราดูแพทเทิร์นไพ่เราดูยังไงเราวิเคราะห์ยังไง เออส่วนเจ้าเขามีรายได้อยู่แล้วเพราะอะไรเขาได้จากอะไรครับเขาก็เอาเงินอีกฝั่งหนึ่งมาจ่ายอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเขาต้องโกงต้องอย่างนี้งั้นคือเราเล่นอะไพ่เขาเปิดให้เราทีหลังนะครับ สังเกตไหม เขาเอาไพ่มาวางก่อนใช่ไหมเราก็ถึงจะแทงเขาล็อกไพ่ไว้ได้นะครับ เอส อี ตัวนี้การันตี แล้วก็เรื่องของเว็บนะครับเว็บที่เล่นการันตีด้วยว่าฝากแล้วมั่นคงปลอดภัยถอนหลักพันหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนถอนได้หมดนะครับเราตัวผมผมไม่ได้เน้นโปรโมชั่นนะผมเน้นที่ว่าถอนเงินได้เท่าไหร่ใช่ไหม เออเราเอาเท่านี้ดีกว่านะครับเวลาเล่นพวกนี้ก็ช่วงนี้มันมีเยอะมิจฉาชีพ เข้ามาเปิดแล้วหลอกให้คนเข้าไปเล่นอันนี้เล่นกับเว็บโดยตรงครับไม่ได้ผ่านเอเจนต์แน่นอนคุณจะไม่ต้องโดนโกง เล่นแล้วก็ฝากกันด้วยนะครับส่วนสำหรับคนที่ กลับต่างจังหวัดนะครับช่วงนี้ปีใหม่ เจ็ดวันอันตรายนะครับก็อยากให้เดินทางปลอดภัยมีสตินะครับง่วงก็พักนะครับขับรถไปเองแน่นอนครับช่วงนี้ขนส่งสาธารณะอันตรายครับโควิดระบาดก็ ใครที่ไปไหนมาไหน ดูแลตัวเองกันด้วยครับวันนี้ไปแล้วครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ